อยู่ก็มีคนไปตั้งกระทู้
ค่ะ
ถึงพี่แอนไม่ชวนเบลล่ามาเล่นละครสักที
เล่นละครเลย
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ชวนเบลล่าเล่นละคร
เบลล่าทำไมไม่เคยเล่นละครพี่แอ
อ๋อค่ะ
นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายจับโยงเป็นว่าเอ้ย
ไม่ถูกกันหรือเปล่า
ไม่ถูกกันหรือเปล่า
อ
อะไรหรือเปล่าตัว
อะไรอย่าง
า
แม่ทั้งคู่
นี้
ออกมาแนวนั้นออกมาแนวนั้น
มีอะไร
ออกมาแนวนั้นพี่แอน
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเรายังไงบ้างคะเรื่องนี้
ก็จริงๆแอนเคยติดต่อน้องนะคะก็คือติดต่อให้เล่นละครที่จะทำแต่ว่าคิวไม่ได้กัน
ครับ อืม
ค่ะแต่คนอาจจะไม่รู้เพราะเราก็ติดต่อกันหลังบ้านเราไม่เคยแบบประกาศออกสื่อว่าเออสนใจเบลล่าอยากติดต่อเขาเราไม่เคยพูดคนก็เลยอาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราแอบงงๆไหมคะว่าอยู่ดีๆก็เฮ้ยมีด
แอบงง
มีกระทู้นี้ขึ้นมาได้ยังไง
ราม่าแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไง
ก็งงนิดหน่อยว่าเออทำไมเขาคิดได้เนาะ ที่มาคิดถึงสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอมาคิดอีกมุมนึงก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะแปลกใจว่าทำไมไม่เคยเห็นเบลล่าอยู่ใน
ค่ะ
แอนและเบลล่าไม่ได้อยู่ในวงเวียนชีวิตกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันผ่านกันไปได้ยังไงเขาคงสงสัยแล้วก็ตั้งคำถาม
แต่การโยงมันแบบไปปั่นที่เหมือนกับเอ้ยเราจะต้องไม่ถูกกันอย่างนั้นอย่างนี้เอออะไรแบบเนี้ยค่ะ
มีปัญหากันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ๆคือตอนนี้สิ่งที่เราต้องระวังคือการปั่น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้ว มันก็ทำให้คนบางทีแฟนคลับเบลล่าบางคนเขาก็อาจจะมารู้สึกไม่ดีกับพี่ว่าแบบเฮ้ยพี่ไม่เคยสนใจน้องเหรอบางทีมันก็อาจจะทำให้น้องเขาเข้าใจอย่างนั้นได้แต่จริงๆมันไม่ใช่หลังบ้านเรารักกันดีแล้วก็อย่างที่เบลล่าบอกเหมือนแอนเห็นสัมภาษณ์เบลล่าแล้วว่า ตอนคือเรายังเขาเรียกเรายังมีเอื้ออาทรต่อกันอยู่ตลอดเวลาหมายความว่าตอนเขาเป็นรุ่นน้องแอนที่ธรรมศาสตร์จบโทเหมือนกันแล้วก็ตอนที่น้องทำวิทยานิพนธ์แอนก็เป็นคนเซ็นเล่มจบให้เขา
ค่ะ ใช่
คือหมายความว่าเป็นคนมาทำ report ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาถึงมาเหมือนมาศึกษางานบริษัททองเอนเตอร์เทนเมนต์อะไรเงี้ยก็คือจอยกันทำงานกันปกติเพียงแต่ว่า ไม่ได้เห็นกันเหมือนอย่างที่แอนกับนักแสดงท่านอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาสได้คุยกับเบลล่าหลังไมค์บ้างคะหลังจากมีข่าวเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
ไม่ได้คุยเลยบางทีเราอยู่วงการจนเราชินมิติของการ คุยเขี่ยอะไรพวกนี้อยู่แล้วนึกออกไหมคะมันก็คือชินได้ว่าอ่ะโอเคถ้ามีโอกาสมีใครถามก็จะตอบไม่มีใครถามเราก็ไม่ได้ตอบเพราะเราถือว่าถ้าเราไม่ได้ทำคือจบ
พูดถึง ค่ะ เรากังวลอะไรไหมเกี่ยวกับพอเจอเรื่องแบบนี้อะไร
feedback พวกนี้มีดราม่าพวกนี้ขึ้นมา
ก็พอน้องพูดไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรต่อนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดไม่มาเคลียร์คนก็อาจจะมีคำถามกับแอนหรือบางคนที่เขาอาจจะจิตใจแบบอ่อนไหวง่ายที่เขารักเบลล่ามากๆเขาอาจจะไม่เข้าใจพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมพี่ไม่เอ็นดูน้องอะไรเงี้ย
ค่ะ
จริงๆมีคอมเมนต์ไม่ดีที่มาถึงพี่แอนมาที่ได้เห็นเอง
จริงๆมี feedback ไม่ดีไม่น่ารักมาถึงบ้าง
แอนไม่เคยอ่านเลยอ่ะคือแอนไม่รู้มีจริงๆมันอาจจะมีก็ได้นะแต่แอนไม่เคยไปเห็นเองเลยไม่แน่ใจว่ามีเยอะน้อยแค่ไหน
อย่างก่อนหน้าที่เคยติดต่อไป
ก็ ค่ะ
จังหวะไม่ได้หลังจากนี้ล่ะคะเริ่มจีบใหม่ไหมคะเพราะว่าเบลล่าบอกว่า
จะมีโอกาส
อ๋อ
รออยู่เบลล่ารออยู่ค่ะ
โหเขางานเยอะจะตายใช่เขางานเยอะมากค่ะแล้วก็ผู้จัดหลายท่านก็จองน้องอยู่คือแอนจะเห็นตารางงานของนักแสดงของช่อง3ทุกคนอยู่แล้วว่าใครติดอะไรเดือนไหนถึงเดือนไหนมาดูแล้วแบบ
อืม ค่ะ
รอไปเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยาว
คือแต่ถ้ามีเรื่องไหนที่เหมาะสมก็จะนึกถึงอยู่แล้ว
<laughs> ถ้า
ใช่ค่ะถ้ามีเราก็จะนึกถึงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยเคยคิดไหมครับพี่แอนถ้าเป็นเบลล่ามาเล่นละครพี่แอนจะต้องเป็น
แบบไหน
แนวไหนยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
แบบไหนอะไรยังไงสำหรับเรา
อย่างที่เคย
ที่วางไว้
ที่มอง
ติดต่อ
อะไรเงี้ย
เขา
ไปไว้อะไรเงี้ยมันจะ
โอ้ยนึกไม่ทันน่ะ <laughs> เดี๋ยวตอบไปไม่ถูกใจคือ
เออเออ
ก็อาจจะลดความเป็นพีเรียดลงก่อนเอาเป็นมนุษย์ปุถุชนปกติอะไรอย่างเงี้ยก่อนอะไรเงี้ยเอาคิดได้แค่นี้ในตอนนี้อยากเห็นเขาเป็นคนปกติ
ค่ะ เออเออ อ่า อืม
ความน่ารักสดใสของเขาที่เราเคยเห็นในตอนเด็กๆเราอยากเห็นเขาอย่างนั้นอยู่ก็อาจจะ
ค่ะ
เบลล่า
ชอบอะไรไร้ๆอย่างนั้นมากกว่า
เบลล่าเขาบอกเขาพร้อมมากเลยนะคะเขาเตรียมฟิตร่างกายเพื่อมาเจอ
ก็พร้อม
ฟิตเลยเหรอ
สุดเนี้ยบคนนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เนียบแล้วเองก็ปล่อยวางไปเยอะแล้ว
ตอนนี้คือเบาลงเหรอคะพี่แอน
เบาลงเหรอครับ
เบาลงแล้วไม่เรียกใครเข้าห้องเย็นแล้วด้วย
เอ้า
ต่อเพิ่งข่าวล่าสุดนะคะว่ายังมีคนเรียก
ค่ะ
ยังมีคนได้เข้าห้องเย็นอยู่นะ
เข้าห้องเย็นอยู่เลยนะคะ
ไม่ได้เข้าห้องคือพูดหน้าเซตเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ก็คือหมายถึงว่าก็คอมเมนต์กันหน้ามอนิเตอร์อะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ต่อเขาเป็นน้องใหม่ไงเขาก็อาจจะแบบยังไม่เคยเห็นเลยแต่น้องต่อยังไม่เคยนะคะ
ค่ะ จ้า
แต่เขาหลุดปากว่าโหดนะคะ
แต่เป็น โอ้ยไม่เขาต่อเขาชอบพูดว่าพี่แอนเป็นคนตรงๆเนอะอะไรเงี้ยคืออาจจะตกใจกับภาษาที่แอนพูดแอนบอกต่อเวลาเราคอมเมนต์เรื่องงานอะเราต้องตรงๆจะได้ไม่ต้องคิดเป็นอย่างอื่นมันชัดไปเลยว่าอันนี้ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอธิบายเขาให้เขาเข้าใจความตัวเราอะไรเงี้ยแรกๆเขาก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเขาจับทิศได้แล้วเขาก็ไม่กลัวแล้วนะอะไรเงี้ย
แสดงว่าเรื่องหนึ่งในร้อยไม่มีห้องดำให้
ไม่มีใครห้องดำ
อ๋อไม่มีไม่มี
แบบว่า
<laughs> ไม่มีก็คุยกันตรงหน้าเซตแล้วก็ทุกคนก็น่ารักเล่นได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อันนี้คือตั้งใจลดความดุลงเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
แบบ
อ๋อไม่หรอกค่ะคือจริงๆอย่างทุกคนแซวกันจนมันเป็นเหมือนแบบแอนไปพาไปใช่แต่จริงๆคือทุกคนเล่าเป็นขำไงแต่เวลาเขาไปปั่นขึ้นหัว
ใช่ ใช่
แบบข้อความมันก็จะดูเหมือนแบบเราโหดแต่จริงๆไม่ใช่อย่างการที่แอนเรียกโอ้กับย่าในตอนนั้นที่แอนอธิบายว่าเราเรียกเพื่อจะถามเขาว่าหลังจากเล่นไป20คิวแล้วอ่ะคุณรู้สึกกับมันยังไงเราอยากรู้
<laughs> ค่ะ
feedback เขาอาจจะบอกโหผมอึดอัดมาก
อืม
หนูไม่ชอบตัวหนูเลยสมมติมันอาจจะมีแบบนี้ก็ได้เราก็ควรจะต้องฟังมุมมองคนที่เล่นด้วยมันเป็นการแลกเปลี่ยนกันแต่ว่าเวลาเอามาเล่าต่อมันจะกลายเป็นอุ้ยพี่นั่นเข้าห้องดำห้องเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แนวแบบไซโคจิต
ไม่ใช่ค่ะเพราะแอนก็ไม่ได้เก่งฉกาจอะไรที่จะไปทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างมากถ้าเขาเล่นไม่ใช่อย่างที่เราต้องการเราก็จับเขาเข้าคลาสโค้ช
<laughs> เออเออ ค่ะ อ่า
acting ไป
มันคือการพูดคุยกันปกต
ใช่ค่ะแล้วก็เอาเขาขึ้นไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยตามปกติอย่างที่เราเคยเป็น
ิ อืม
อย่าง react
ค่ะ